ชุดนี้นะจะนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดใหญ่ ชุด วี ไอ พี เลยก็ว่าได้ฮะชุดมาตรฐานนะลุงเนาะ
อืม
อ่าชุดไม้ฟอร์มร้อยนะครับผมไม้ร้อยในไม้ไม้ฟอร์มเลยอ่ะตำหนิตรงไหนเล็กๆน้อยๆจัดการให้นะครับ
อืม ของร้อนหยอดนี่
อ่า
นี่
อันนี้คือมาตรฐานเลยนะครับผมโจ๊ะอย่างเงี้ย
ใช่
เราจะเร่งมือให้ ให้ แบบที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันฝนตกด้วยนะครับยังไงก็
ไม่เยอะมากเลยหนึ่งได้
เข้าใจด้วยนะครับผมเพราะว่าเราทำงานไม่มีลง เราทำแบบธรรมชาตินะครับ ไม่มีโรงเรือนไม่มีหลังคา ทำแบบให้อยู่ในร่มไม้ธรรมชาติที่สุด ให้ไม้มันออกมาแบบ กลมกลืนกับธรรมชาติ อ่าดูแล้วมันจะได้แบบ สดชื่นไปด้วยครับผมเนี่ยถ้าไม้มันอยู่ล้อมรอบอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยพอเวลาเรามานั่ง มันก็รู้สึกว่าร่มเย็น
ไปมาแล้ว
ร่มไม้ตรงนั้น ถ้าจะทำนะขึ้นแป๊บเดียวนะครับผมแต่ว่าที่ว่าช้านี่ก็คือหนึ่งละฝนตก นะครับ หลายคนหลายท่านว่าทำไมไม่ทำโรงเรือนให้มาตรฐานล่ะ แน่นอนครับผม มันก็ หลายอย่างนะครับเราไม่ได้ทำถึงระดับเป็นขั้นว่าเป็นโรงงานนะครับเราทำเป็นอย่างเงี้ยทำแบบบ้านๆ นะครับผม แล้วก็มีใครรับจ้างให้ทำเราก็ทำหรือว่าออเดอร์มาแล้วก็ทำตามออเดอร์นะครับผมเราไม่ได้ทำเป็นเหมือนแบบโรงงานผลิตมาตรฐานนะครับ หลายคนหลายท่านเอ้ยทำไมไม่ทำนี่ให้ดีๆล่ะไม่ใช่ครับผมเราชอบบรรยากาศแบบนี้เราทำแบบ
ใช่ ลำธรรมชาติเพื่อชีวิต
ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดในยุคนี้นะครับผมก็เนี่ยขอให้เข้าใจนะครับ เนี่ยทำแบบบ้านๆกันเลย
ไม่เราไปได้วะ
ตอนนี้ขัดขัดถึงเบอร์ไหนแล้วลุง
เบอร์
เบอร์
เบอร์เก้าสิบแล้วใกล้
อ่า แป๊บเดียวเลยนะครับ
ใกล้มันนะคนนี้
ให้ดูให้ดูช่วงลงช่วงล่าง ขาพักทุงพักเท้าให้ดูด้านล่างเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลย
ผมลึกอะ
นี่การเก็บงานเก็บรายละเอียด ประมาณนี้
ถามที่ถามว่าไอ้บุ๊ดอะ
แผ่นนี้มันแผ่นยาวสามเมตรนะครับผม หน้ากว้างฝั่งนี้เป็นเมตรเลยนะเมตรกว่า เมตร นิดๆแหละฮะฝั่งนั้นเก้าสิบเซนติเมตร เราต้องซื้อหน้ากากให้ลุงแบบมาตรฐานแล้ว เอาพวกฝุ่นละอองอันตรายครับ ลุงถ้าใส่แว่น ถ้าเอาแบบแว่นใสๆได้ไหม
ได้จะไม่ค่อยใส่
เออเดี๋ยวผมซื้อมามีไหมมีไหม
มี
มีเหรอแต่แต่แต่ไม่ถนัดเนาะ เดี๋ยวพาไปดู ไม้สะเดา นะครับผม โอ้โหเตียง นะ พอเวลาเรา ลง น้ำมันเคลือบสีนะครับเรียบร้อยก็อันนี้เป็นเนื้อไม้สะเดานะครับ โต๊ะหกฟุต สวยงาม อันนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียด โต๊ะไม้ประดู่ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้สะเดา เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ หน้าห้าสิบ สี่สิบห้าห้าสิบ หนาสามนิ้ว นี่เลย หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าท่านไหนสนใจไม้สะเดานะครับห้าแผ่น ก็ติดต่อมาได้นะครับผมแล้วก็แว่นไม้ประดู่แว่นนั้นแบบธรรมชาติเอาไปขัดสวยๆเลย นี่ไม้สะเดา ลงแผ่นเท่าไหร่นะ ตกแผ่นเท่าไหร่ แผ่นละสองพันนะครับหน้าห้าสิบ ส่วนด้านล่างก็ห้าสิบบวกแหละนะครับประมาณนี้ประมาณ ไม่ต่ำนะครับไม่ต่ำสี่สิบห้า หน้าเท่าไหร่นะ หน้ายี่สิบ หน้ายี่สิบนิ้ว นี่โอเคครับ ยาวสองเมตรยี่สิบ หน้ายี่สิบนิ้วหนาสามนิ้ว แผ่นละสองพัน เพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่ามาเนาะ ไม้แห้งนะครับเพิ่งผ่ามาแต่ว่าแห้งแล้วแหละ โอ้โหถ้าทำดีๆเนาะลายแบบโจ๊ะเลยแหละ นะท่านไหนสนใจแผ่นละสองพันบาทนะครับ มี ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าแผ่น นะครับผม หนา น่าทำโต๊ะครับ